สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสันเพื่อนที่แสนดีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ผึ้งมาพร้อมกับรถรุ่น Nissan Navara นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น King Cab เอส แอล ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ผึ้งมาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ดาวเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวผึ้งพาไปดูนะคะว่าดาว สามหมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้อะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะพาไปดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าอินเตอร์ล็อกสีดำค่ะ ผึ้งตกแต่งด้วยตัวหนังสือนาวาร่าสีแดงนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัวหนังสือสีแดงค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่ผึ้งติดตั้งให้ค่ะ ดูสปอร์ตและดูเท่มากๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวผึ้งพามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ผึ้งจะแถมที่ครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ เป็นสีดำนะคะ มีสัญลักษณ์ตัวหนังสือนาวาร่าสีแดงค่ะ เพื่อให้เข้ากับกระจังหน้าอินเตอร์ล็อกสีดำของเรานะคะ ติดตั้งให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะติดตั้งซุ้มล้อขนาดใหญ่สีดำด้านนะคะ แต่งแบบสไตล์ออฟโรดแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกแม็กเป็นแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ เป็นแม็กหกก้านนะคะ ลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีคำว่านาวาร่านะคะ ที่ก้านแม็กค่ะ มีข้อเบรกสีแดงด้วยนะคะ พาไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ สวยแบบนี้เลยนะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ผึ้งก็เปลี่ยนทั้งยางทั้งแม็กให้เลยนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างสีดำนะคะ ผึ้งก็แถมให้เช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำค่ะ มาพร้อมกับเบ้ารองมือเปิดนะคะ ผึ้งก็ติดตั้งให้เช่นเดียวกันค่ะ จะได้เข้ากับมือจับสีดำนะคะ กันสาดผึ้งก็แถมให้เช่นเดียวกันค่ะ แถมให้ทั้งด้านหน้าและช่องแคปนะคะ สำหรับฟิล์มนะคะ จะเป็นฟิล์มของไฮคูเกรดเซรามิกอย่างดีนะคะ ด้านในมองออกมาก็จะใสนะคะ ด้านนอกเป็นสีดำค่ะ เพิ่มพื้นที่ความเป็นส่วนตัวให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ฟิล์มสีดำก็เข้ากับรถสีดำนะคะ ดูสวยมากๆค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ติด ซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ เป็นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลายสติกเกอร์นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ค่ะ ผึ้งมีแบบให้เลือก เอ่อ ยี่สิบ กว่าแบบนะคะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ เดี๋ยวผึ้งพาไปดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ผึ้งก็จะติดตั้งครอบไฟท้ายให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สีดำนะคะ มีสัญลักษณ์นาวาร่าสีแดงนะคะ เพื่อให้เข้ากับทางด้านหน้าค่ะ มาพร้อมกับกันชนนะคะ ผึ้งก็แถมให้เช่นเดียวกันค่ะ สีดำค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะไม่ได้มีติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ผึ้งก็แถมให้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีคำว่า Navara เอส แอล นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ ติดให้เหมือนด้านหน้าเลยค่ะ โลโก้เป็นสีดำนะคะ ตัวหนังสือสีแดงนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับกระบะไลเนอร์นะคะ ผึ้งก็แถมให้ลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ กระบะไลเนอร์เป็นของโรงงานเลยนะคะ เป็นของแท้เลยค่ะ จะทนทานมากนะคะ รุ่นนี้แล้วก็คือจะหนาด้วยค่ะ แข็งแรงมากๆนะคะ ลวดสลิงของเรานะคะ ก็จะรองรับน้ำหนักได้ถึง ห้าร้อยกิโลเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถวางของหนักได้ที่ด้านท้ายได้เลยนะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะพาเพื่อนๆไปชมภายในโดยสารกันบ้างนะคะ ว่าเพิ่งเปลี่ยนเบาะหนังสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับรถนิสสันของเราก็เป็นแคปเปิดได้นะคะ สามารถเปิดได้ถึง เก้าสิบ องศาเลยค่ะ ลูกค้าขึ้นลงสะดวกมากๆนะคะสำหรับรถนิสสันของเราค่ะ เดี๋ยวผึ้งพาไปดูภายในกันบ้างค่ะ รุ่นนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะสีดำนะคะ ตกแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ แผงประตูด้านข้างก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ เปลี่ยนให้นะคะ เดี๋ยวผึ้งพาไปดูข้างในกันบ้างค่ะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูสปอร์ตมากๆค่ะ ที่พักเท้าแขนก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เปลี่ยนให้ทั้งคันเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้เครื่องเสียงนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะคะ ดีไซน์สปอร์ตค่ะ เดี๋ยวผึ้งพาไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ข้างหลังก็จะนั่งสบายเช่นเดียวกันนะคะ เบาะแคปผึ้งก็แถมให้นะคะ ที่พนักพิงด้านหลังก็เปลี่ยนเป็นหนังสีดำให้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ แอร์ตอนหลังนะคะ นี่นะคะ เย็นสบายตลอดทุกการเดินทางเลยค่ะ มีให้ทุกคันนะคะ เดี๋ยวผึ้งพาไปดูโปรโมชั่นด้านหน้ากันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็โปรโมชั่นดาวเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ของตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักผึ้งเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่สอง สามเก้าเก้าสี่ นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้ค่ะ ผึ้งยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับคลิปนี้ผึ้งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ